สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาพักที่ The Iconic Hotel Ari-Jatukak ค่ะ
มีเครื่องชั่งน้ำหนักกระเป๋าด้วยนะคะ ได้คีย์การ์ดแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องเรากันเลยค่ะ เป็นห้องสไตล์ deluxe pool นะคะ
โอเค เราพักชั้นหนึ่งนะคะ ห้องหนึ่งหนึ่งศูนย์ไปกันเลย อ่า security เขาก็โอเคอยู่นะ แตะแล้วเข้าไปแบบนี้ ประตูเปิด จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้วไปดูห้องกันเลย ฮัลโหล ค่ะ ก็จะเป็นห้องนะคะที่ อยู่สบายนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบนะคะ เราจะพาไปดู อันนี้จะมีแบบ ที่แบบเหมือนคล้ายๆ daybed แต่มันเคลื่อนที่ได้นะ มันเป็นแบบที่มีโฟมข้างในอะนั่งสบายดี อยากจะพาไปดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำของที่นี่ก็แบบว่า ชิลๆง่ายๆ นี่ ก็อยู่สบายดีสะอาดสะอ้านนะคะ ความปลอดภัยเรียบร้อยดี ฝักบัวเก๋มาก มีแบบส่วนแยกส่วนเปียกกับส่วนแห้งนะคะของห้องน้ำ อันนี้จะเป็นมุมห้องจากทางนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
เจิม
เอ่อ
เป็นลำโพง
บลูทูธเป็นลำโพงที่สามารถชาร์จ iPhone ได้ไหนลองสิ เก๋มาก โรงแรมแบบนี้ก็มีนะ แบบ ห้องเขาไม่แพงแต่ก็มีอุปกรณ์เก๋ๆ ตู้เซฟ เสื้อคลุมนะคะ โอเค อ่า เดี๋ยวเราจะเปิดเข้าไป ดูสระว่ายน้ำกันนะคะ พอได้ห้องแบบ Pool Access ก็จะดีแบบนี้แหละ ก็คือจะสามารถที่จะเปิดออกไป ว่ายน้ำได้เลย อ่ะ สระว่ายน้ำที่นี่จะเก๋ๆนะ เป็นสีแดงจ้า
เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้อง type อื่นๆกันค่ะ เริ่มที่ Triple ค่ะ
อ่า ก็จะมีห้องที่ เป็นห้องแบบ สามคนด้วยนะคะ จะมีห้องที่เป็นห้องแบบเตียงสามคนด้วย ก็จะเป็นแบบเดียวกันนะคะ ก็มากับเพื่อนก็จอยๆกันได้นะคะ แบบว่านอนคุยกันสามคน เป็นทริปแบบว่าเพื่อนฝูงหรือว่าครอบครัวสามคนนะคะ เป็นห้อง triple อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องแบบ Family ที่เปิดถึงกันได้ก็คือห้องนี้นะคะ ห้องนี้จะเป็นห้อง Family ที่แบบเป็นสองห้องติดกันที่จะมีประตูเปิดถึงกันได้แบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งเลย ก็จะเป็นไทยห้อง Family นะคะ
ไปดู Facility อื่นของโรงแรมกันต่อค่ะ ที่ห้องฟิตเนสนะคะ พาไปดูบุฟเฟ่อาหารเช้าง่ายๆของที่นี่กันค่ะ อาหารเช้าก็จะประมาณนี้นะคะที่เราตักมานะคะ ส่วนท่านที่ตื่นไม่ทันหรือว่าไม่ได้รวมอาหารเช้ามาก็จะมีคาเฟ่อยู่ข้างล่างน่ารักน่ารักร้านนี้นะคะก็สามารถมานั่งกิน
อันนี้จะเป็นส่วนคาเฟ่
snack กินเครื่องดื่มเพิ่มเติมได้นะคะ โดยรวมก็เป็นโรงแรมที่ดีนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ก็เอาไว้เป็นตัวเลือกได้นะคะ ถ้ามาเที่ยวกรุงเทพค่ะ